อ่ะ <laughs> โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon นะครับ <laughs> วันนี้นายแบบของเราที่จะมารีวิวนี่ก็เป็นเจ้าโพนิต้านะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมันพัฒนาร่างได้นะ มันขึ้นว่าขี่ได้แต่จริงๆมันขี่ไม่ได้นะครับ <laughs> ขี่แล้วมันจะบักๆนะครับ โอเคไม่เป็นไรป่ะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราพามันไปเก็บเลเวลก่อนนะครับ ตัวมันยังเล็กมากเลยนะครับ ถ้าพัฒนาร่างแล้วก็น่าจะเป็นแกลลอปนะครับ อยู่ไหนเอ่ยโหเดินช้า เดี๋ยวขออัพเป็น speed ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เลือดมันอยู่แค่ สามพัน นะครับผม แล้วก็ damage นี่ แปดร้อยยี่สิบสอง นะ ยังไม่รู้ว่ากัดอะไรเพิ่มได้ขนาดไหน speed นี่ สามร้อย นะ ผมเพิ่มให้เป็น ห้าร้อย แล้วกัน อ่ะ จะได้วิ่งตามมา เดี๋ยวลองไปกัด damage แบบธรรมดาดูก่อนนะครับ ดูว่ามัน damage มันโดนปรับลดหรือว่าโดนปรับขึ้นนะ แต่มันเป็นม้าที่แบบสวยนะ ม้าน่ารักนะครับ <laughs> โอ้ ชื่อโพนิต้า มางี้ มางี้ อ่า พอเป็น ห้าร้อย แล้วดีขึ้นหน่อย โอ้โห ตัวนี้ <laughs> อันนี้เป็นโพนิต้าของผมที่เอามาลองนะครับ เลเวล หกสิบสี่ เนี่ยมันตายนะครับ มันยังถือว่าเลเวลมันน้อยนะ ผมจะอัพเลือดให้มันเลยแล้วกัน อัพได้เยอะมากๆนะครับเลือด เดี๋ยวดูว่ากิน potion ได้ด้วยหรือเปล่า potion กินไม่ได้แฮะ ต้องทำเป็นแคปซูลนะครับ โอเค เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปเอาแคปซูลมาครับ แคปซูลอยู่ที่ตัวไหนวะ น่าจะอยู่ที่ เดี๋ยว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 เอาแคปซูลหายไปหมดแล้วเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยว craft ใหม่แล้วกันนะครับ food capsule อยู่ไหนเอ่ย น่าจะเป็น health นะครับ อ่ะ โห craft ช้ามากๆ รอก่อนนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ เฮ้ย โอ้ มันบวกอะไรอยู่ เผลอแป๊บเดียว โอ้บวกกับคาโน่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราช่วยก่อนดีกว่า ช่วยคาโน่หน่อย มันโดนคาโน่กัดตายนี่ผมเซ็งเลยเนี่ย มานี่คาโน่ โอ้โห คาโน่จะตายแล้วครับ ต้องช่วยกัน ต้องช่วยกัน คาโน่เลือดออก โอเค โอ้โห ดีนะที่มันกัดแรงครับ โหแสบจริงคาโน่เผลอแป๊บเดียวมันมาอยู่เกาะนี้ได้ยังไงเนี่ย ปะโท เดี๋ยวเรา โอ้โห ดีนะเราอัพเลือดมันไปเยอะนะครับผม เดี๋ยวอัพเป็น damage เพิ่มแล้วกันนะ มันกัดประมาณร้อยหนึ่งใช่ไหมนะ เป็น damage หนึ่งหมื่น ไม่พอครับ ต้องเป็นสองหมื่นครับ แล้วก็อัพเลือดไปอีกครับ โอเค ตอนนี้เลือดมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยเหรอ ถือว่าน้อยมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคปซูลเราเสร็จหรือยัง แคปซูลน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ ดูสิ เสร็จไปสองอัน หนึ่งอันนะครับ อ่ะ เสียดายที่มันกิน potion ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นนี่หืม easy เลยนะ <laughs> โอ้นี่โดคิงก็มา <laughs> นี่โดคิงก็หืม เดี๋ยวต้องเอาศพนี่โดคิงออกมาไกลๆก่อน ไป ทิ้งเปี้ยงทิ้งไว้ก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวเราเอาแคปซูลให้ม้าเรากินครับ เจ้าโพนิต้านะครับ ดูสิ ปึ๊บ เพิ่มได้ไม่เยอะเหรอ เดี๋ยวอัพเลือดหกหมื่นนี่ก็เก่งแล้วนะ อัพเป็น damage ไปแล้วกัน แล้วก็น้ำหนักนะครับ อ่ะ ที่เหลือก็ตามมา เฮ้ย พัฒนาร่าง เฮ้ย จริงดิ เมื่อกี้ผมเห็นมันพัฒนาร่าง โอ้ yes โอ้ โอ้ พัฒนาเป็นแกลลอปนะครับผม สุดยอด เฮ้ย แจ๋ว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 โห แทะเนื้อเลยทีนี้ เดี๋ยวลองดูว่าเราขี่ได้ไหมนะครับ เอ้ยยา <laughs> โอ้โหโคตรดีงาม ผมพัฒนาร่างได้แล้วนะครับ แต่ว่าเลือดกลับมาเป็นหนึ่งหมื่นนะครับ ต้องอัพเลือดหน่อย ไปสักสองแสนแล้วก็ damage damage เยอะๆเลย โอ้โห ยอดมากๆ แกลลอป แต่ว่ามันเสียตรงที่ว่า โอ้โห เราใส่เราเราใช้นี่มากับมันไม่ได้นี่เดโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไป craft แคปซูลเพิ่มอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราตัดมาแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้โหโคตรดี ช่วย <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยู่บนเจ้าแกลลอปแล้วนะครับ ดูดูสิ เลเวล เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย เลเวลก็ยังเป็นเก้าร้อยอยู่นะครับ เลือดเพิ่มได้เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ damage อย่างเดียวเลยนะครับ รัวๆ เดี๋ยวขอลองตัวนี้ก่อน shower โอ้ ตอนนี้ damage กลายเป็น สามพันเก้าร้อย แล้วนะครับ โอ้พัฒนาร่างนี่มันสุดยอดจริง เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าแกลลอปเนี่ย เฮ้ย มันติด มันติด โธ่ เอาเจ้าแกลลอปไปเก็บเลเวลกันนะครับ เอาให้โหดๆไปเลยนะ อ้าว แล้วผมไม่มี ผมไม่มีที่สำหรับ <laughs> มา เอามือต่อยก็ได้ อือ โอเค มันติดง่ายยังเลย ตัวก็สวยๆ จะได้มันแพ้ไม้ไม่ได้นะ พังไม้ไม่ได้ โอเค เดี๋ยววิ่งไปอย่างนี้แล้วกันเนาะ เชฟ ม้าไฟ อลังการ งานสร้าง ทางนี้มางี้ วิ่งทะลุป่าไปเลยครับ อ่า แล้วก็มีมุดเดลนะครับ เป็นม้าเหมือนกันนะ แต่คนละชั้นกัน มางี้ อืม <laughs> สามพันเก้านะครับ กัดแรงมากๆ เดี๋ยวขอ up speed หน่อย speed ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเหรอ ก็เป็น damage โอเค ไปต่อได้ครับ โอ้ยผิวผิวผิว ลิซาโด กัด โอ้โห โดนลิซาโด โดนเผาทีละร้อยนะครับ โอ้ตีเป็น ห้าพันแปดร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี เกโคกะ ทำไมเกโคกะมาอยู่ตรงนี้ได้ ฆ่าเลยแล้วกัน <laughs> โอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้โห จัดไปครับฟูจิงิโซ อึ๊บ ไม่โดน อีกนึง อืม ปิวเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย แปลกๆ ไม่เคยเห็น ตัวเล็กมากๆเลยนะครับ ยืนอยู่ตรงม้าไฟ ตีไม่ได้ด้วยโถ ลงน้ำไปเมื่อกี้ดำปีเลย ทางไหนทางไหน ทางนี้แล้วกันนะครับ โห ตัวอะไรวะเนี่ย เป็นไดโนเสาร์นะครับ อืม โอ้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 เก่งก้า เก่งก้าดุ โอ้โห มันดุ มันดุ โอ้ ฆ่าแหลก ฆ่าแหลก ฆ่าหมด ฆ่าหมด เก่งก้ามันกัด สามร้อยเก้าสิบสามอ่ะ โอ้โห โคตรโหดเลยวะ เดี๋ยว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  เหมือนเราจะตีเก่งก้าไม่โดนด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อ่า มันมาแล้ว มันมาแล้ว เข้ามาอยู่ในซอกเหรอ อยู่ในซอก โอ้โห มันสามารถกัดเก่งก้าโดน มันเป็นท่าโกส อ๋อ โดน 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 โดนอยู่ โอ้โห โดนยากมากๆ โดนยากมากๆ เรียบร้อยครับ เป็นเก่งก้าหกร้อยแปดสิบ ต้องแบบว่าจังหวะดีๆหน่อยนะ เต่า หดหัวเข้าไปอยู่ในกระดอง โอ้ มางี้ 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 อีกหนึ่งทีได้ไหม โห มันกัดค่อนข้างแคบนะครับ มันไม่ได้ค่อยวงกว้างนะครับ มางี้ มางี้ ม้าไฟ เอ้า ไม่ได้เหรอ เออ แปลก โจมตีไม่โดน เฉย อ่า <laughs> ต้องตีที่หน้าเหรอ โคตรฮา อย่างงี้ อ่า ต้องเล็งแม่นๆหน่อยนะครับ มันไม่ได้แบบโจมตีกว้างกว้างอะไรมากมายนะครับ ทะลุป่าออกไปเลยดีกว่า โอ้ นี่มันเหมือนจะเป็นป่า โอ้ สไปโน่ สไปโน่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ โดนลุม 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 หลายตัวมากๆเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห กี่ตัวเนี่ย <laughs> โอ้ โดนแก๊งลุม มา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 โอ้โห กลายเป็นศึกสู้กันเองแค่งั้น เดี๋ยวเรา up damage เพิ่มนะครับ จะได้กัดทีเดียวตาย โอ้ damage เท่าไหร่ สองหมื่นแปดพัน แล้ว เข้ามาเลย เข้ามาเลย ขอแจมหน่อยแล้วกัน ขอแจม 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 <laughs> กัดไม่โดนเลย โอ้ย หมื่นสอง ถ้าตีโดนนี่หมื่นสองเลยนะ แจ๋ว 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 ค่าอัพโซไปด้วยเมื่อกี้ นี่ ฆ่าคิวคอนไปด้วยนะครับเมื่อกี้ ไป ไปต่อได้ ลงน้ำนี่วิ่งไว เฮ้ย โอไดรุ เชด โอไดรุมันอยู่ตรงนี้นี่เองครับ อยู่ริมป่าชายเลนนะครับ ฆ่าไปเลยโอไดรุหนึ่งตัว ตายสองเลยเหรอ โอเคดี แสดงว่าเขาทำโอไดรุจากจระเข้นะครับ อยู่ตามป่าชายเลนนะครับ มางี้มางี้มางี้ ไม่สามารถที่จะโจมตีตัวเล็กได้มากๆนะครับ เพราะว่ามัน ระยะการโจมตีมันค่อนข้างแคบนะ เจอตัวเดียวกันเอง <laughs> แกลลอบเหมือนกันนะครับ จัดไปเลยดีกว่า <laughs> อ๋อ นี่เลเวลแค่ร้อยหกสิบ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โห น้ำตรงนี้ทำไมสวยจัง มางี้มางี้มางี้ โอ้ ฆ่าหมดฆ่าให้หมด นิโดคิงนะครับ หนึ่งทีเท่านั้น ทุกตัวหนึ่งทีหมดนะครับ ตอนนี้โหดมาก วินดี้ด้วย วินดี้ เดี๋ยว กัดวินดี้แปดพันเหรอ แสดงว่าเดมิวินดี้มันโห นี่มันป่าอะไรวะเนี่ย มันเป็นที่อยู่ของแก๊งวินดี้กับแก๊งนิโดคิงนะครับ เหมือนเราจะเข้ามาผิดป่าแล้วนะ <laughs> แบบนี้ เออ หนึ่งตัว <laughs> โอ้โห โดนท่าเผาไฟนี่มันน่ารำคาญจริง มางี้มางี้ จัดไปหนึ่งที โอ้สองที วุดเดียวก็มาสามที <laughs> โอ้โห ติดเผาไฟครับ โอ้เกิดไวมากๆ เกิดเยอะด้วยนะครับ โอเคพอก่อนแล้วกัน มางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะโดนอีกนะครับ มา <laughs> เป็นไงครับเจ้า แกลลอบนะครับ จริงๆพัฒนาร่างมาจากโพนิต้านะครับผม ถ้าเราเก็บเลเวลให้มันสักพักหนึ่งแล้วเรา อัพ อัพค่า stat ให้มันสูงๆนะครับ มันก็จะพัฒนาร่างได้นะครับ ดูตรงนี้ผมพัฒนาร่างมานี่ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะ เลือดตั้งสองแสนเนี่ยใช่ไหม damage สองหมื่นแปดพัน นะครับผม โอเคสำหรับคลิปรีวิวเจ้าโพนิต้าซึ่งพัฒนามาเป็นแกลลอบก็คงต้องหมดเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้